โรงเรียนเกษตรกรผักคล้องใจตามพระราชดำริ เย้ ลืมความทุกข์ที่มันผ่านไป เราทำเพื่อสุขภาพ
สรุปผลการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 กิจกรรมส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมย่อยพัฒนาเครือข่ายความรู้และบริการด้านการจัดการสุขภาพพืช พัฒนาโรงเรียนเกษตรกรด้านอารักขาพืชและดินปุ๋ย ณ ที่ทำการศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนเกษตรกรผักคล้องใจตามพระราชดำริ หมู่ที่ 8 ตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอฆ้องชัยดำเนินการคัดเลือกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลฆ้องชัยพัฒนา เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนต้นแบบด้านการจัดการศัตรูพืช โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรมีแนวทางดังนี้ เป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนสมาชิก มีองค์ความรู้ด้านการจัดการศัตรูพืช มีพื้นฐานการเรียนรู้ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรข้าว แต่ยังไม่มีการเรียนรู้โรงเรียนเกษตรกรผัก สมาชิกมีความเข้มแข็ง มีความพร้อมในการเรียนรู้และยอมรับเทคโนโลยี สถานที่ตั้งการคมนาคมสะดวกระยะทางไม่ไกลจากสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอ มีพื้นที่ปลูกผักที่ทำให้สมาชิกมีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นประจำ ระยะเวลาดำเนินการ เดือนมกราคม 2568 ถึงเดือนมีนาคม 2568 พืชหลักคือพืชผัก รายละเอียดการดำเนินกิจกรรม ครั้งที่ 1 มีการจัดทำข้อตกลงร่วมการสอบถามความต้องการของเกษตรกรในการเรียนรู้เป้าหมายที่ต้องการของเกษตรกร ใช้บัตรคำ จัดทำปฏิทินการปลูกพืช การให้ความรู้การปรับปรุงบำรุงดิน การจัดทำแปลงเรียนรู้การเรียนรู้ในแต่ละครั้ง ข้อมูลจากการวิเคราะห์กลุ่ม ข้อมูลจากการจัดกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรครั้งที่ 1 1. ประเด็นด้านการอารักขาพืชที่เกษตรกรต้องการเรียนรู้ในแต่ละระยะการเจริญเติบโตของพืชตลอดฤดูกาลเพาะปลูก โรคและแมลงศัตรูพืช การจัดการศัตรูพืชในแต่ละช่วงการเจริญเติบโตโดยไม่ใช้สารเคมี การผลิตชีวภัณฑ์กำจัดศัตรูพืช 2. ประเด็นการเรียนรู้ศึกษาทดสอบและพิสูจน์ทราบจากแปลงพิสูจน์ทราบ การใช้สารสกัดสะเดากำจัดเพลี้ยอ่อนในกวางตุ้งฮ่องเต้ การใช้กับดักกาวเหนียวกำจัดตัวเต็มวัยของด้วงหมัดผัก 3. ปฏิทินการเพาะปลูกพืชของกลุ่มเกษตรกร คือปฏิทินการปลูกกวางตุ้งฮ่องเต้ 4. หลักสูตรโรงเรียนเกษตรกร ครั้งที่ 2 กิจกรรมหลักสำรวจวิเคราะห์ สรุปผล นำเสนอระบบนิเวศในแปลงผัก บอลหลอดบล็อก กิจกรรมเสริมการจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน การผลิตชีวภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืช ครั้งที่ 3 กิจกรรมหลักสำรวจวิเคราะห์ สรุปผลนำเสนอระบบนิเวศในแปลงผัก บอลหลอดบล็อก กิจกรรมเสริมการจำแนกศัตรูพืช ศัตรูธรรมชาติ การผลิตชีวภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืช ครั้งที่ 4 กิจกรรมหลักสำรวจวิเคราะห์สรุปผล นำเสนอระบบนิเวศในแปลงผัก บอลหลอดบล็อก กิจกรรมเสริมการวินิจฉัยศัตรูพืช การผลิตขยายแมลงศัตรูธรรมชาติและชีวภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืช ครั้งที่ 5 กิจกรรมหลักสำรวจวิเคราะห์สรุปผล นำเสนอระบบนิเวศในแปลงผัก บอลหลอดบล็อก กิจกรรมเสริมการผลิตขยาย และใช้เห็ดเรืองแสงสิรินรัศมี สรุปผล อภิปรายกลุ่ม ประเมินความรู้ และมอบใบประกาศนียบัตร สรุปผลและข้อเสนอแนะ สิ่งที่เกษตรกรได้เรียนรู้จากโรงเรียนเกษตรกร การเรียนรู้ระบบนิเวศในแปลงพืชผัก เกษตรกรสามารถจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสานได้ด้วยตนเองตลอดฤดูการผลิต การใช้กระบวนการเรียนรู้ตามระบบโรงเรียนเกษตรกรไปใช้กับพืชอื่นๆ การผลิตชีวภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืชที่หลากหลายครอบคลุมศัตรูพืชที่ระบาดในพื้นที่ เกษตรกรมีความรู้มากยิ่งขึ้นในการจำแนกศัตรูพืชศัตรูธรรมชาติ การวินิจฉัยศัตรูพืชและการจัดการ ข้อเสนอแนะแนวทางการพัฒนา เกษตรกรมีความสนใจในการเรียนรู้ควรเพิ่มเป้าหมายการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้มากขึ้น เสนอโครงการเพื่อของงบประมาณจากจังหวัดให้มีการอบรมตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร
เปิดเบิ่งยามมื้อเช้าเปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งยามมื้อแลงเปิดเบิ่งเด็กๆเปิดเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆเปิดเบิ่งใบถั่วใบแตงบักบวบบักแฟงทั้งใบบักเขือ เปิดเบิ่งตัวหนอนตัวเพลี้ยกินเต่าทองพวกแมลงกินใบ ถ้าเห็นรีบฆ่าเร็วไว